สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ดาวอยู่ที่ เอ็ม จี แสงอารีออโต้สาขารังสิตคลองสี่ค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกคนก็ยังรับชมผ่าน สอง ช่องทางเหมือนเดิมค่ะ ช่องทาง Facebook นะคะ พิมพ์ดาวป้ายแดง และช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ดาว Channel วันนี้ค่ะสำหรับคลิปก่อนนะที่พิมพ์ดาวไลฟ์สด เอ็ม จี สาม รุ่น X สีเหลืองพาสเทลไปนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ดาวพามาชมอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น เอ็ม จี สาม ค่ะ เป็นรุ่น D นะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ ซึ่งราคาของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และสำหรับวันนี้นะคันด้านหลังพิมพ์ดาวพิเศษนิดนึงมาพร้อมกับชุดแต่งจากค่าย SANTO นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันว่า เอ็ม จี สาม รุ่น D เนี่ยมันคุ้มค่ากับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไหมไปชมกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหน้าตัวรถของเจ้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus รุ่น D คันนี้นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าโฉมภายนอกเนี่ยเขาเกือบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาไล่ชมไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูที่ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ให้ความโฉบเฉี่ยวนะ รูปทรงเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆเจ้า เอ็ม จี โฟร์ ของเราสักหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ใต้โลโก้ เอ็ม จี จะมีกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปทุกคนมันจะมีกล้องรอบคัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะรุ่น D มันไม่มีนะคะ และด้านล่างตรงนี้นะดีไซน์พิเศษค่ะ ชุดแต่งจากค่าย SANTO เห็นไหม ตัวนี้ค่ะ มีได้ยินเสียงไหมเสียงตัวนี้มันจะเป็นชุดแต่งที่เราติดตั้งเพิ่มนะ สีเทาลวดรูปทรงเนี่ยก็จะสวยประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูตัวล้อกันต่อนะคะไอ้พวกไฟหน้าเนี่ยไม่พูดแล้วเพราะพูดกันไปเยอะแล้วนะ มาดูที่ตัวล้อกันค่ะ เห็นไหมด้านข้างตรงนี้นะคะ ก่อนที่ก่อนที่จะไปที่ตัวล้อนี่เลยค่ะ คิ้วล้อนะ ชุดแต่งจากค่าย SANTO มาให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นเลย สี่ ล้อนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้พอดีว่ารถคันนี้มันเป็นสีเทา พอเจอคิ้วล้อสีดำสวยสวยเฉยเป็นแบบสวยนะคะอ่ามาที่กันล้อมั่งค่ะ ล้อเนี่ยค่ะลวดลายก็เป็นเอกลักษณ์เลยเฉพาะเจ้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะคะ ส่วนยางเนี่ยจะมาในขนาดอ่าหนึ่งเก้าห้า ค่ะ แก้มยางอยู่ที่ ห้าห้า นะคะ แล้วล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว ส่วนรุ่นเนี้ยนะ ใครอยากจะเปลี่ยนแม็กบอกพิมพ์ดาวได้เลย ลวดลายล้อแม็กมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายเลยนะคะ จะอัพเป็นอ่าล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ก็ได้ หรือ สิบแปด ก็ได้ แต่ สิบเจ็ด กำลังดีพิมพ์ดาวว่านะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนตัวนี้เลย นะคะ กระจกมองข้างเห็นไหมนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วเรามาดูดีไซน์ด้านข้างก่อนเข้าไปดูในตัวรถ เห็นไหมคะ ชุดแต่งค่ะจากค่าย SANTO จะเป็นสีดำตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นดำออกด้านๆหน่อยนะ เป็นดำด้านต่อด้วยสีเดียวกับตัวรถคือสีเทา แล้วก็ประกบด้วยสีดำแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ มันก็เพิ่มความสปอร์ตให้แหละนะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า เอ็ม จี สาม ของเขาเนี่ย แน่นอนค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามด้านการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่หนึ่งอยู่แล้วถังนึงนะคะ สามสิบหก ลิตรวิ่งได้ไกลมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วรถเขาเป็นรถแบบไฮบริด เป็นไฮบริดแบบใหม่ด้วย เป็นไฮบริดแบบ parallel นั่นเองค่ะ เปิดรถไม่ได้ <laughs> เป็นไฮบริดแบบมา parallel นั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการทำงานที่ แตกแตกต่างกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยแชทมาหาพิมพ์ดาวก็ได้ เดี๋ยวพิมพ์ดาวอธิบายให้ฟัง หรือมาทดลองขับก็ได้นะคะ ที่ เอ็ม จี แสงอารีออโต้สาขารังสิตคลองสี่มีรถให้คุณทดลองขับมาค่ะมาถึงด้านในอ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านด้านในก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ นี่นะคะ ด้านในของเจ้ารุ่น D นะคะ ห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เป็นสีดำล้วนสำหรับใครที่ไม่ชอบสีภายในของตัวท็อปที่มันเป็น two-tone เนี่ยคันนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเดี๋ยวพิมพ์ดาวลงไปนั่งให้มา มา เดี๋ยวไล่ชมไปพร้อมๆกับพิมพ์ดาวเลยนะคะ ลวดลายด้านหน้าเห็นไหมก็จะเป็น double layer แบบนี้นะคะ ลวดลายตรงนี้เนี่ยจะเป็น hard นะคะ ผสมกับ soft ตรงนี้จะเป็น hard ตรงนี้จะเป็น soft นะคะ หน้าจอเนี่ยอ่า entertainment ตรงกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลยดีกว่า ปึ้ง เงียบมากได้ยินเสียงสตาร์ทรถไหมคะ นี่สตาร์ทแล้วนะ เจ้า เอ็ม จี สาม บอกเลยค่ะว่ามันให้ feeling การขับขี่ที่ค่อนข้างจะเหมือน อี วี เลยนี่นะคะ อันนี้คือติดแล้วเห็นไหมเนี่ยหน้าจอกำลังขึ้นแล้วมีเงาสะท้อนนิดหน่อยนะคะ อ่า ถัดมาที่หน้าจอนี้เห็นไหม ติดแล้วนะคะ อันนี้คือสตาร์ทรถแล้วเสียงเงียบมากนะคะสำหรับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus โอเค เดี๋ยวเราไล่กันค่ะ โอเค ตรงนี้นะกระจกมองด้านหลังเป็นแบบตัดแสงแบบอัตโนมือนะคะ ไม่ใช่อัตโนมัติ อ่า นี่เห็นไหมเห็นหน้าพิมพ์ดาวไหมโอเคนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ตัว D นะ จะไม่ได้มี wireless charge เหมือนตัวท็อปนะคะ แต่จะมีนี่ค่ะ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายให้จุดชาร์จออกหน้าจอมีให้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นจุดชาร์จและจุดจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มีให้ ตอนนี้หน้าจอแสดงผลติดละเรียบร้อยนะคะ อ่า เกียร์ค่ะ จุดวางแก้วน้ำมีให้ สอง จุดตรงนี้เห็นไหมอ่า และนี่ค่ะ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮ ปรับโหมดขับขี่ที่ปุ่มนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ อี เอ ที นะคะ เป็นเกียร์แบบไฟฟ้าเลยนะคะ เนี่ยใช้หมุนเอาเนี่ยเห็นไหมคะ อ่า ใช้งานง่ายนะคะ feeling การขับขี่เนี่ยดีมากไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แอร์ก็เย็นด้วยนะคะ นี้นี่อ่ะโอเค นี่พวงมาลัยมาดูพวงมาลัย พวงมาลัยเหมือน เอ็ม จี สี่ เบ๊ะเลยนะคะ รูปทรง D shape ปุ่มปฏิบัติการตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีความคล้ายกันมากนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็มาดูต่อค่ะ นี่ภายในเบาะดำนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมอ่าเบาะหนังเนี่ยรถยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่ะคอนโซลกลางก็สามารถเก็บของได้ เยอะนะ เยอะเลย เยอะเลยถือว่าคุ้มค่านะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบภายในสี two-tone สำหรับรุ่นท็อปแนะนำคันนี้เลยค่ะ ภายในเขาจะเป็นสีดำล้วน เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงอะปึ๊บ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 มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันมั่งสำหรับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus รุ่นรองท็อปหรือรุ่น D ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ดาวเข้าไปนั่งหน่อย นี่นะคะ เห็นไหม จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ นั่งสบายค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ด้านหลังมีมือจับมาให้เลย สาม จุดนะ แอร์ตอนหลังก็มีมาให้ซ้ายซ้ายขวาแยกกันเลยนะคะ จุดชาร์จ ยู เอส บี เอ มีให้ หนึ่ง จุด เบาะก็สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ตัวเนี้ยนะ ถ้าพับเบาะพิมพ์ดาวพูดเลยว่ามันอะ เก็บของได้เยอะที่สุดในรถ segment นี้เลยนะคะ โอเค ไปกันแบบเร็วๆค่ะ เดี๋ยวทุกคนเบื่อมาดูด้านหลังต่อนะคะ ตัวนี้เห็นไหมชุดแต่งจากค่าย SANTO เรามีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย จริงๆแล้วสปอยเลอร์ของเจ้าตัว เอ็ม จี สาม เขาจะมี wing ออกมานิดๆในรุ่น X นะคะ แต่อันเนี้ยเนี่ย เป็นชุดแต่ง wing ปีกออกมาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็โอเค ด้านหลังนะ ถัดมามีมีใบปัดน้ำฝนหลังให้นะคะโลโก้ เอ็ม จี มีให้อ่ะแล้วเราไปดูด้านล่างด้านในก่อน ปึ้ง อ่าด้านในก็นี่ค่ะเหมือนที่พิมพ์ดาวบอกเลยมีไฟส่องสว่างให้ ถ้าเราเก็บของหรือพับเบาะไปเนี่ยหกสิบสี่สิบมันไม่ได้แฟลตนะ แต่มันก็สามารถเก็บของได้ถึงพันพันหกสิบเจ็ดลิตรเลยค่อนข้างเยอะนะคะโอเค ปิดค่ะ เอาแค่นี้นะคะอ่ามาดูกันต่อค่ะ ตัวดีนะเราให้กล้องมองหลังมาให้ พร้อมเซ็นเซอร์ สาม จุดนะคะ นับให้ดู หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ และนั่งลงมาพร้อมกันนี่ค่ะ ชุดแต่งด้านหลังสเกิร์ตหลังของค่าย SANTO สวยงามค่ะ เป็นท่อสี ท่อสองคู่นะคะ แต่ว่าเป็นท่อหลอกนะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามจะอยู่สองอันนี้เลย นะคะ แล้วก็ลูกค้าหลายท่านอ่ะเออสอบถามพิมพ์ดาวนะว่าไฟถอยของ เอ็ม จี สาม มีข้างเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะ ไฟถอยอยู่ด้านนี้นะคะ มีตุ่มเดียว <laughs> มีที่เดียวนะคะ ไม่ต้องงงว่ารถพิมพ์รถพี่มีปัญหาหรือเปล่าน้องพิมพ์ มาตามกันมา รถพี่มีปัญหาหรือเปล่าน้องพิมพ์เออไม่ได้มีนะ รถไม่ได้มีปัญหาค่ะ ไฟถอยของ เอ็ม จี ส่วนใหญ่จะมีอยู่ข้างเดียวนะคะ รถรุ่นใหม่ๆของเรา โอเคมาต่อกัน รับชมเจ้า เอ็ม จี สาม รุ่น D ราคาตัวรถคันนี้กันก่อนนะคะสำหรับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะทุกรุ่นเลยนะคะ เราขยายการรับประกันตัวรถให้เรียบร้อยแล้ว เป็น หก ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ และรับประกันระบบไฮบริดด้วยนะคะ หก ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ และรับประกันแบตเตอรี่ไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะ นี่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเจ้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ค่ะ และมาถึงโปรโมชั่นกันค่ะทุกคนสำหรับเจ้า เอ็ม จี สาม Hybrid Plus รุ่น D คันนี้นะคะทุกคน โปรโมชั่นของเขานะเริ่มต้นเลยค่ะ ออกรถเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ทักมาหาพิมพ์ดาวไล่เลยค่ะ หรือนะคะสามารถเลือกผ่อนเริ่มต้นได้ที่ สองพันห้าร้อยสิบหก บาทสำหรับใครที่อยากรับโปรโมชั่นนี้ก็ทักมาหาพิมพ์ดาวมาได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถสายด่วนโทรหาพิมพ์ดาวได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง สี่ สี่ ห้า หก สาม ค่ะ หรือช่องทางติดต่อด้านล่างนี้เลย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พิมพ์ดาว Channel และพิมพ์ดาวป้ายแดงด้วยนะคะ และคลิปหน้าพิมพ์ดาวจะพาทุกคนมาพบกับรถรุ่นไหน ฝากติดตามชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆ อย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาว สวัสดีค่ะ